จริงปะเนี่ยพี่ญาพี่ญาเมื่อกี้พี่ญาบอกผมว่าพี่ญาดูรายการซุปตาพาตะลุยแล้วก็อยากอยากให้ผมมาสัมภาษณ์
ดู เมื่อก่อนพี่ญาจะมีอ่ะเปิดเปิด YouTube ดูใช่ไหมซุปตาพาตะลุยแล้วแบบไปสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้ใช่ไหมไปลุยบ้านคนนู้นคนนี้เหมือนฝันนะเออถ้าเขามาถ่ายบ้านเรามันน่าจะดีเนาะชอบคนนี้อ่ะ
ครับ ครับครับพี่
คือชอบแบบการเล่นตลกอะไรแบบคุยกันแบบบ้านๆนะเนาะ
ครับพี่
คือพี่ญาดูอยู่นะ
อ่าขอบคุณครับพี่ญาครับ
เออแล้วก็พอไม่ผ่านมาได้ไม่ได้เดือนเลย
พูดต่อ เออติดต่อมาเลย
ติดต่อมาเลยการเนี้ย พี่ญาก็เลยตอบตกลงเลยเพราะพี่ญาชอบอะไรไหมชอบคนที่เป็นกันเอง
เออ พี่ญาพื้นเพคือเป็นคนจังหวัด
ปัตตาลุง
ครับ
ถ้าว่าเกิดมามีพ่อมีแม่มีลูกซ้ำมีมีลูกสามคนใช่ไหม
อ่าพี่น้องสามคน
พี่ญาเป็นคนสุดท้องตอนนั้นนะตอนนั้นนะ
อืม
แต่ต่อมาเหมือนกับว่าชีวิตพลิกพ่อกับแม่เลิกกัน
ครับ
บ้านที่เคยมีก็ไม่มีเขาทุบทิ้งเลยแบ่งกันคนละครึ่ง
ใครทุบ แบ่งคนละครึ่งจะมันจะแบ่งยังไงก็บ้านมีหลังเดียวมันจะแบ่งยังไง
ก็ทุบทิ้งไงหลังคาแบ่งกันคนละกี่แผ่น
โอ้ยยาก
ไม้แบ่งกันคนละกี่อันสามคนพี่น้องอ่ะ
อืม
เรายืนดูบ้านที่ถูกทุบทิ้งเราก็รู้สึกเสียใจเพราะพรุ่งนี้เราไม่มีบ้านจะนอนแล้วถามว่าแม่เนี่ย สู้ไหมสู้ลูกสามคนไม่มีจะกินแล้วมีหนี้
ครับ อ่าตอนนั้นกี่ขวบนะพี่ญา
ตอนนั้นพ่อกับแม่เลิกกันตอนเก้าขวบพอสิบขวบเริ่มแล้วเริ่มหากินแล้วเริ่มไปเก็บเศษยางรู้จักเศษยางไหม
เศษยางคือ
เขากรีดยางแล้วเป็นเส้นๆมันหลุดออกมา
ตามพื้น
อ่าไปเก็บมาแล้วไปหาเงินได้ห้าหกสิบบาทก็มายื่นให้แม่มีเงินเท่าไหร่ให้แม่หมด
อ่า ครับ
แล้วถามว่าไปโรงเรียนมีรองเท้าใส่ไหมไม่มีเดินเท้าเปล่าไปโรงเรียนหลับปะเนี่ย
โอเค <laughs> ต่อต่อต่อแกล้งแกล้ง
แล้วพอจบป หกปุ๊บ
ครับ
ไปไปทำงานพี่เลี้ยงเด็กได้เดือนละสองร้อยมาอยู่กรุงเทพ
ครับ
อายุสิบห้านะไปรับการเรียนรู้เริ่มต้นจากการเป็นแม่ค้าตรงนี้เลยเราพอเรามีครอบครัวเราก็ไปทำงานโรงงานอีกความที่เราอยากเป็นแม่ค้าเราก็ไปขายของหน้าโรงงานก่อนเข้าทำงานเราก็คิดแล้วว่าอาชีพที่จะทำให้เรารวยได้คือแม่ค้า
อืม ครับ
เราก็เลยตั้งโจทย์ไว้ว่าจะทำงานโรงงานเก็บเงินได้ หนึ่งหมื่น บาทเมื่อไหร่จะออกมาเป็นแม่ค้าทันที
ขายจำอะไรจำได้ไหม
ขายทุเรียนขายไปขายมาก็คือขาดทุนบ้างอะไรบ้างชีวิตเป็นแม่ค้ามาหลายอาชีพนะขายชาไข่มุกเก็บขยะก็เคยมาแล้วทุลักทุเลเป็นหนี้บ้างไปกู้เขามาบ้างโดนหลอกบ้าง
ครับ อืม อ่า
พอดีโชคดี
ครับ
อันนี้ความล้มเหลวมันมีเยอะแต่ขี้เกียจเล่ามันเยอะแต่ละครั้งเนี่ยมันโดนเจ็บทั้งนั้นเลยนะเวลาเราล้มมาหลัก
อืม เหรอ เคยร้องไห้ไหม
เป็นคนที่ไม่ค่อยร้องไห้
อย่าร้องเลยน้ำตาจะไหลนะเนี่ยเอาเอาทิชชู่ให้เขาหน่อย
อ่าไม่ไม่ไหลแล้ว ถ้าถ้าตัวเองลำบากเนี่ยยังไงก็ไม่ร้อง
เออ
แต่ถ้าเห็นคนอื่นลำบากเนี่ย
ร้องไห้
รู้สึกแบบเก็บน้ำตาไว้ไม่อยู่
เป็นคนเข้มแข็งอะสิ
เออ
ไม่อยากแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็นอ่า
ใช่เพราะเราผ่านมาเยอะแล้ว
อ่ามาเถอะ
เออมาเถอะมึงมาเถอะ
อ่า
ไอ้พวกดราม่ากระจิกกระจอกในโลกโซเชียลมาเถอะ
อ่า มีไหมเคยมีดราม่าพี่ไหม
โธ่
ดราม่าอะไรกับพี่
เวลาพี่ญาชิมชอบติของคนอื่น
เออ
อ่าเราก็เลยไม่ลงคลิปติ
อ่า
ลงแต่คลิปชิมแล้วอร่อย
อ่า
อะไรก็อร่อยเออ
อ่าไม่แล้วอยากอยากรู้แล้วชีวิตเปลี่ยนได้ไงจากลำบากเนี่ยมาสบายเป็นทุกวันนี้ได้ไง
ถามว่าชีวิตเนี่ยประสบความสำเร็จคิดแค่ไหนรู้ไหมมีซาเล้งพ่วงข้างหนึ่งคัน
อ้าว
เพื่อที่จะขับรถไปขาย ของที่ตลาดนัดคิดแค่นี้เลยโตขึ้นจะต้องมีให้ได้เลยรถซาเล้งเนี่ย
อืม อ๋อ
อ่าแต่พอพอพอมันพอมาขายของใช่ไหมมันก็ดีขึ้นดีขึ้นถามว่าอยากมีไหมบริษัทเนี่ย
อืม
ถามว่าอยากเป็นไหม ซี อี โอ เนี่ย
อืม
ไม่เคยคิดจะเป็น
ไม่เคยฝันถึงนี้เลยเกินฝัน
จบปหก มันจะเป็นได้ไง ซี อี โอ ตอนเด็ก
แล้วชีวิตพี่เปลี่ยนในเปื้อยจากลำบากลำบากมามันมารวยเป็นได้เบื้องพี่ยา
ก็คือเป็นคนขยันเป็นคนสู้เป็นคนพอทำอะไรแล้วสำเร็จใช่ไหม
อืม อืม
จะไม่หยุด
อืม
บางคนพอเริ่มรวยแล้วเป็นไง
ครับใช้ตังค์แล้ว
ช่างลูกน้องดีกว่าวะกูไม่ต้องทำแล้ว
ไม่ทำเองละ
ถือว่ารวยแล้วไงแต่พี่ญาไม่
เออ ทำเองหมด
ทุกวันนี้แม้กระทั่งรวยแล้วยังเข้าไปทำผัดน้ำพริกในครัวอยู่เลย
ทำเองเลยเหรอ
ทำเองแล้วก็ทุกอย่างที่ลูกน้องทำไม่ทันคิดเงินไม่ทันเข้าไปช่วย
อืม
ต้มน้ำลำไยไม่ทันต้มเองเห็นงานอะไรมันคาตาเนี่ยเข้าไปทำเลย
อืม
การทำงานคือชีวิตจิตใจของเรา
อ่า
ถ้าวันไหนไม่ได้ทำงานนอนไม่หลับ
แต่ที่รวยเพราะขายน้ำพริกไหม
ที่รวยเพราะขายน้ำพริก
เริ่มต้นอะ เริ่มต้นเลยใช่ไหมพี่แต่ว่าที่พี่บอกว่าที่พี่ได้ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ๆเนี่ยมาจากพี่เอิร์ธ
ใช่ พี่เอิร์ธสดชื่น
อ่า
คือเขาไปถ่ายร้านพี่ญาคนรุมตอนแรกยังไม่ได้เป็นร้านพี่ญาคนรุม
ตอนนั้นยังเป็นเป็นร้านเป็นเล็กๆอยู่ไหม
ร้านไก่ทอดร้านแคบหมู
มีอะไรบ้างที่ทำให้ร้านนี้คนลุมขนาดนี้
ไก่ทอดคนลุม
กี่บาท
สิบบาท
ฟรึม อันนี้คือฟรึมปลาอะไร
ปลา ปลานิลแดดเดียว
กี่บาท
สิบบาท
ที่มาของคำว่าพี่ญาคนรุม ลุมจริงๆเพราะเขาขายถูก
เอาเลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ลุมตลอดเวลา
กี่ปีมาแล้วพี่
สี่ สี่ปีครึ่งผู้ติดตามหนึ่งล้านห้าแสนคน
อืม
พี่ญาก็ไม่ได้ฝันไม่ได้คาดหวังทำอะไรไม่คาดหวัง
ครับ
แต่มันประสบความสำเร็จเพราะเราทำมันด้วยความจริงใจทำมันด้วยความรัก
อืม
ทำมันด้วยความซื่อสัตย์เราก็เลยประสบความสำเร็จแบบไม่คาดหวัง
ครับทุกวันนี้พอยังหรือว่ายังไม่พอ
พี่ญาพอใจตั้งแต่ไหนแล้วตั้งแต่ขายดีที่ตลาดนัดแผงสองเม็ดแล้วคนลุมซื้อตลอดนั่นคือความสุขของเราแล้ว
ไม่แต่ว่าพี่ญาเนี่ยคือเขาเรียกว่าคือตัวอย่างของการแบบว่ามุ่งมานะนะ
อืม อ่า
ของจริงไหมนะ
ของจริง
พี่ต้องบอกหน่อยว่าอย่าไปท้อใจกับชีวิตบางคนชอบบอกว่าโอ้โหก็กูเกิดมาจนนะกูไม่มีต้นทุนชีวิต
โอ้ย ใช่บางคนก็บอกว่าใช่สิคุณรวยแล้วคุณก็พูดได้
อ่า
แต่คุณย้อนกลับไปดูดิเมื่อก่อนเนี่ยฉันจนแทบไม่มีจะกินน่ะแล้วทำไมฉันรวยได้อะ
เออ เออ
รวยด้วยเพราะอะไรสองมือแล้วก็ใจหนึ่งใจ
อืม อืม
หนึ่งสมองแล้วก็สู้
อืม
ล้มกี่ครั้งก็ไม่เคยยอมแพ้
เออ
มีปัญหาอะไรเข้ามาไม่มีเลยที่แก้ไม่ได้
อืม
แก้ได้หมด
อ่า
จริงๆ
ก็คือชีวิตของพี่คือทำเป็นวันต่อวัน
ทำวันต่อวันคิดวันต่อวัน
อนาคตคือปัจจุบัน
ใช่